สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เตรียมเจอตำรวจได้เลย โอ๊คงัดภาพจริงซัดเฟคนิวส์ปล่อยรูปเก่าพ่อ ลั่น เตรียมเจอตำรวจได้เลย ไม่ใช่ครั้งแรกที่โอ๊คพานทองแท้ต้องออกมาชี้แจงกรณีบิดา นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะนี้รักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจ หลังมีผู้นำภาพเก่าขณะที่อยู่ต่างประเทศมาเผยแพร่ อ้างว่าเป็นภาพปัจจุบัน ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม นายพานทองแท้ชินวัตรได้โพสต์ภาพนายทักษิณชินวัตรกำลังนั่งกินอาหาร แล้วมีผู้ระบุว่าเป็นภาพหลุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด พร้อมชี้แจงว่าเป็นข่าวปลอม เทียบกับภาพจริง โพสต์โดยอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่เผยแพร่ผ่านทางอินสตาแกรม ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกห้า แล้ว โดยเป็นภาพขณะที่นายทักษิณเข้ารับการผ่าตัดที่ต่างประเทศ ทั้งนี้นายพานทองแท้ระบุว่า ยังมีมาเรื่อยๆ เตรียมตัวอธิบายกับพนักงานสอบสวนแล้วกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ